สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกรักมาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านนะคะ ให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นรวบทั้งสี่เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ จากปลายริบบิ้นวัดมาได้เก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ เราพับลงไปนะคะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้วางลงไปค่ะ จับเส้นที่หนึ่งมาเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นจะเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ สอดมานะคะ จากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับไปทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดไปทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีเขียวนะคะ เราจับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ หลังจากนั้นก็สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเขียวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง ปิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงเส้นสีเขียวค่ะ นี่นะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเริ่มจากเส้นที่ชี้ไปทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นที่เราทำก็คือเส้นสีเขียว เราจะเอามาสอดเส้นสีเหลืองเป็นเส้นที่สี่นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ค่ะ หมุนไปเลยค่ะ แล้วเอาสอดไว้ที่เส้นที่สี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ อันนี้คือเส้นสีเขียวที่เราทำต่อไปเป็นสีเหลืองนะคะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ ด้านล่าง สอดลงไปมานะคะ เมื่อกี้เราสอดสีกลวยสีเขียว เราต่อไปเป็นกลวยสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นต่อมาเมื่อกี้เส้นสีเหลืองต่อไปเป็นสีเขียวนะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ต่อไปนะคะเป็นฐานนะคะ หรือว่าสอดลงไปนะคะ ที่กลวยสีเหลืองค่ะ สอดกลวยถัดไปเรื่อยๆนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงกลวยสีเขียวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือเราสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ